จะมาใครมากับมากับน้องน้ำหวาน
อ๋อ
กับพี่ปัด
มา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 
อยู่ดีก็เดินอยู่ดีก็เดิน
ครับ ครับ
เออเออเออ
ใกล้ ทำหน้าที่
ทำหน้าที่ก่อนค่ะ
ขอรูปในส่วนของค่ะ
อะไรพี่
เลยยิ้มไอโฟนถ่ายรูปคู่เลยดิ ไม่ไม่ของใครก็ได้
หนึ่งสองสาม ไม่ได้ขอคลิปรายงานสด
เออขอสิ
ครับ
ขอถาม
โอ้ย รูปละร้อยเรารวยจริงๆกัน พูดมาหลายงานแล้ว
ไอแพดพี่อยู่ไหน อยู่ของโน้ตวางทิ้งไว้เลย
นี่ค่ะอยู่นี่
ครับ
สาม
หน้าแดง
หน้าแดง เอ้า
ถ้าอยากออกกำลังกาย
เอาเลย
ครับ
พี่ส้ม
ชิวเชียร์คนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ก็เขาเห็นเจนกอยู่
เลย พรุ่งนี้จะเลิกเร็วอีกไหมอ่ะ
ก่อนหกโมงครับ
ถ้ามาห้าสักห้าโมงครึ่งเนี้ยทันใช่ไหม
น่าจะทันครับ
รู้ได้ไงว่าก่อนหกโมงอ่ะ
ก็เขาฟิกเวลาเลิกแล้ว
อ๋อเหรอ ถ่ายครบสามตอนแล้วเหรอ
วันนี้สองเหลืออีก
อุ้ยเก่งเนาะ
เหลืออีกเหลืออีกเนี่ยเหลือฉากประมาณสี่ห้าฉากก็ครบสองตอนแล้ว
พรุ่งนี้มาหรอ
ตอนจบเป็นไงอ่ะ
โดดเรียน
ไม่
<laughs>
รูปนี้
ถ่ายคลิปเหรอ
ครับ
ใบเฟิร์นค่ะ ต้องใหม่ต้องใช้สามชั่วโมง
ค่ะ
ไม่ใช่ถ่ายรูปตัวเองหน่อย
วันนี้ ท่อน้ำตรง ห้องของพี่นัท
มันเป็นรูเล็กๆรูเล็กมาก
ยังสั่นเลย
ถึงไหนแล้วไม่รู้
แม่โทรหาพี่กาน้ำเมื่อกี้ใครรถกาน้ำอะค่ะถึงไหนแล้วอะ
เออไม่มีเบอร์กาน้ำเดี๋ยวนะ
หายปาล์มก็ได้ปาล์มอยู่ด้วยกัน
จ้ะเดี๋ยว
สนามครับจบแล้ว
เครื่องนั้นถ่ายแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ สองรูปลูก สองรูปนะ นี่ครับ
ไม่ทราบครับ หวังว่าจะไม่เช้ามาก เพราะตื่นไม่ไหว
มัว
เช้าว่าถึงกี่โมง
หกโมง
มัว
อยากถ่ายมาก
มัว เดี๋ยวต้องถ่ายเอง
ไม้ครบ
ยังไม่ได้มุมงามๆเลยอ่ะนะ
กดไม่ทัน
เหรอ
ใครบอกไม่ชัด
เมื่อกี้ก็ไม่ชัดเหมือนกัน
มันหน้าแดงอะชาถ่ายไหม
ไม่ชัด
เราไม่ชัด
ไม่ชัด
ทำไมต้องย่อทำไมต้องย่อ ทำไมต้องย่อ
ชาไม่ชัดลูกมัว
ให้แล้วขาแข็งแรง
แน่เพราะมือผมนิ่งมาก
ค่ะ
ยังไม่ได้ปรับข้างหน้าป่ะคะ
นั่น
อุ้ยชัดเจนอะ
เนี่ย นี่ชัดเจนจริง
ครับ
ขอบคุณค่ะ หนึ่งสอง
ช้า หนึ่งสอง ครับ
ยังมาไม่ครบเลยค่ะ
กำลังมาอีกรถตู้
รถตู้หนึ่ง
เอาอีกแล้วใช่ไหม